เริ่มเหนื่อยแล้วหาเด็กไม่เจอค่ะวันนี้ เหลือเก็บตกอยู่ห้าคนแต่หาเด็กไม่เจอ เยี่ยมได้สองคน
เด็กหายหมดแล้ว
อีกหลังหนึ่งก็เห็นแต่ยายหลานไปเล่นตามหาไม่เจอ ยายโทรศัพท์เป็นแบบไหนไหนโชว์ให้ดูสิคะโทรศัพท์คุณยายเป็นแบบไหน โอ้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นวันที่สองนะคะมาเก็บตกเด็กนักเรียนที่ยังไม่ได้เยี่ยมนะคะเหลืออีกห้าคนไปกันเลย
ใช่ ไป ร้อนมากอะเพื่อนๆ
วันนี้ร้อนเนาะเมื่อวานฝนตก ตอนนี้อบอ้าวแล้ว
ทางเขาก็จะเป็นทางแบบเหมือนภูเขานะ ลงภูเขาอะ
ค่ะ พอดีว่าคุณมาเยี่ยมบ้านค่ะ ผู้ปกครองน้องกวาง มาลงมา นี่สงสัยทำไม่ได้หรือยังไงมีไลน์ถาม อันนี้บ้านของปันปันใช่ไหมคะ อันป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 ันอยู่ไหมคะ ปันปันอยู่กับใครอยู่กับคุณยายบอก อยู่กรุงเทพเหรอคะ อยู่กับยายสองคน อ๋อพ่อกับแม่ก็เลยไม่อยู่ยายโทรศัพท์เป็นแบบไหนไหนโชว์ให้ดูสิคะโทรศัพท์คุณยายเป็นแบบไหน โอ้ สมาร์ทโฟนรุ่นเก่า <laughs> ไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะคะอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เนาะ อินเทอร์เน็ตมีไหมคะคุณยาย ไม่มี โทรทัศน์ โทรทัศน์ก็ดูในระบบ DLTV ไม่ได้ อยู่กับหลานสองคน เริ่มเหนื่อยแล้วหาเด็กไม่เจอค่ะวันนี้ เหลือเก็บตกอยู่ห้าคนแต่หาเด็กไม่เจอ เยี่ยมได้สองคน
เด็กหายหมดแล้ว
อีกหลังหนึ่งก็เห็นแต่ยายหลานไปเล่นตามหาไม่เจอ อีกหลังหนึ่งหายหมดเลยไปนา